นี่เราตัดหญ้าให้วัวครับ นี่ มาแล้วงานครับ นี่เสี่ยบอมก็ตกปลาอีก ปลายังไม่ใหญ่เลย ตัวเพิ่ง สามนิ้วสี่นิ้วอยากจะตกแล้ว อืม
เล็ก เจอยู่แต่เล็กแค่นี้
ไว้ให้มันต้องแหวก ปลาแล้วก็หวาน อืมต้นกระเฉดน้ำ เริ่ม เยอะอีกแล้วกระเฉดน้ำเนี่ย ถ้าผักบุ้งนี่ ปลา นิลกิน ดีเลย ข้าวปีนี้ สวยอยู่พี่น้อง สวยอยู่แต่ว่า น้ำก็เริ่มมีละนี่ เดี๋ยวจะ ให้เขาตัดให้ ตัดไม่ต้องตัด ต่ำมาก อันนี้ก็ต้องตัด หญ้าเลย หญ้าก็เยอะ นี่ไอ้วัวนี่ตัวใหญ่ไหม ป๊าด ไอ้ตัวนี้เกือบโลอ่ะ นี่ โอ้เสี่ยบอมเอ้ย เออแต่ขนาดนี้ก็พอคืออยู่ ได้สักสองตัวก็พื้น โอ้ เดี๋ยวเลย ปลามันยังไม่ใหญ่ ติดไอ้ตัวที่โยนลงไปเมื่อกี้นั่นแหละ
ไม่รู้ ว่าอะไรต่อ
โน่ ไอตัวเดิมนั่นแหละ
ตัวใหม่ ได้
ไอตัวเดิมที่เองทิ้งเมื่อกี้อ่ะ
จำได้
นี่จำหน้ามันได้ป่ะ
อืม
เฮ้ย อะไร มีแต่ขนาดนี้แหละเยอะ โอ้อะไรโยนน้ำ ตกไปในน้ำดิ ปลาเยอะครับแต่ว่ามันยังไม่ใหญ่ ให้อาหารกินไม่เพียงพอ พอแล้วเดี๋ยวค่อยไปตกปลาดุก
ที่ไหน
นู่นดุกนู่นน่ะ
ที่นั่นใหญ่อะ
ฮะ
ที่นั่น
ยัง
ตรงนี้เล็ก
มันเล็กอะไรมันก็ เกือบเท่านิ้วโป้แล้ว พอกินแล้วแหละ เออแค่นี้ก็พอแล้ว ใหญ่กว่าเมื่อกี้นิดหน่อย
พอพี่กัน
บางตัวมันก็มีไม่มีอะไรกิน อาหารให้กินไม่เพียงพอ โน่ ลึก ลึกเกินกินนะ แล้วเราไปตกปลาดุกแล้ว
นั่นดิตกตก
เราไปดูตกปลาดุกก่อน เราหยุดงานสี่ห้าวันแล้ว ไม่ได้ออกงาน เสี่ยบอมตกปลาก่อน มันเป็นบ่อปลาดุกของเรา ประมาณสามเมตรคูณสามเมตร ลึกก็ไม่ถึงเมตร แล้ว
ตัวเล็ก
มันติด ติดไหมล่ะ
ไม่ติดหรอก
ตบยังไงไม่ให้ติดวะ เชือกมันยาวเกินแล้วมันติดนี่
ไม่ปล่อยยาวยังไง
ปลามารอกินอาหาร เยอะนะ นี่ โอ้ โอ้โอ้ ได้กี่ตัวแล้วบอม ได้กี่ตัวละ ปลาดุก อุ้ย เลี้ยงได้ สองเดือนมั้ง เนาะ ก็ฝาก กดติดตามด้วยนะครับ